ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
อะไรคะ สนุกไหมสไลเดอร์คนเยอะไหม ว้ายไปเล่นอะไรมา ไปสไลเดอร์สูงๆอะเหรอ ว้าย
ไหนอยู่ตรงไหนลูกมันอยู่ตรงไหน
หนูไม่กลัวความสูงเหรอ
ไหนอยู่ตรงไหน ตรงนู้นโอ้ยไกลมากเลย
เอาไม่มาตักใต้พี่น้องทางบ้าน
โอ้ยพูดถูกเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
สวัสดีพี่น้องด้านหน้าเวทีน้ำเด้อครับทีมงานโตเกียวลำซิ่งมาหอดจอดถึงแล้ว วันนี้เต็มรูปแบบเต็มโชว์ เริ่มแสดงประมาณเวลาสามทุ่มตรงเป็นต้นไปเด้อครับ เมื่อนี้สามทุ่มตรงเป็นต้นไป รับชมฟรีหน้างานเมื่อนี้ว่าเก็บบัตรครับพี่น้องตะวากาให้ติดหมอลำเด้อธุรกิจบาทเข้าบาทก็ได้นะครับผมเออเพราะได้ค่าแป้งค่าลิปสติกมือนี้นะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกเป็นเครือแรกที่มาแสดงอยู่
อุบล
อุบลราชธานี เออบ้านกุดลาดนะครับตำบลกุดลาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเมื่อนี้ทราบแน่ติดตั้งระบบแสงสีเสียงมือแรกครับพี่น้องเป็นมือแรกแห่งมานพี่น้องทั้งอุบลได้รับชมเวทีกับฉากแสงสีเสียงเต็มรูปแบบมือแรกนะครับพี่น้องหลังจากที่เราตั้งเปิดวงขึ้นมาว่าท่านได้เรียบร้อยอันไหนครับพี่น้องมือนี้กาสีครบรูปแบบนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบอกกิ่งโชว์สักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกินขนมกินข้าวกินน้ำถากว่าน้ำมองน้ำปูสาปูเสื้อถากครับ อ่า เอา
แสดงจริงจัง
มาน่ะฮะ
แสดงจริงกี่โมงอ่ะ
ก็แจ้ง ใครมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครอ่ะจำได้ไหมอ่ะ จำพี่ได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
พอดีพอดีน้ำด่วน
เอามันเกิดตีมื้อนี่นะ
ไปวันเกิดอันเอื้อย
ผู้ใดเกิดมื้อนี่
อันพี่โอพี่โอมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
บริยูน้ำโดน
นายตามองมองโกกีเนาะ
อ๋อโกกีมาพี่โกกีมาพี่มาสวัสดีจ้ามาหาชมนะ
มองกี่ก่อนเร็ว มองกี่ก่อนเร็ว
มาลูก
หนึ่งสอง น้องนาริตาหันหน้ามาเลยครับ
ไปตามองก็ค่ะ
โอเคครับ
ให้กำลังใจ
ขอบคุณหลายครับสิไปกูแพ้ไหนนะสิไปกูแพ้ไหน ไปดับเครื่องบอก
เออดับเครื่อง
มาหลายงานพี่เนาะ
เออสวยได้มาหลายอยู่ เออไปโอเคบ๊ายบายเด้อ ถ้าแมนมาไปงานวันเกิดก็จะอยู่น้ำละสู่ก็ได้อยู่
เออ
คันมากับแป๊บๆมากใครดอกมาถ่ายรูปถ่ายรูปไหนพี่
โอเคโอเค
เอฟเอฟไปเช็คอินให้เนี่ยให้นะฮะนะเอฟ
เออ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 โอเคโอเค
เนี่ยเซลฟี่เนี่ย
โอเค
มาเร็วไปถ่ายรูปก่อนนิดนึงปั๊บ ไปถ่ายรูปเช็คอินให้หน่อยหน้าเวทีน่ะไปเช็คอินให้แน่ ป๊าดมาล้ำงูมาเนี่ย
หมอลำหมู่มาก หมอลำใหญ่มากนะครับ
ไปทั้งไหนหนาเวที
พี่ยาวิเชียนชัยเลิศนะครับ
ครับผมออกไปท้ายดิเดี๋ยว
โอ้วิเชียนเชียนทองเนาะ
เออเสียท้องแล้ว
ผมเอินผิด เออครับ นะครับ เราเจอกันหน้าเวทีนะครับ ผมโกกีจะไปเป็นแดนเซอร์
ป้า
<laughs> โอเคครับ
อยากกินอะไรคะ ลูกชิ้นไหม เฟรนช์ฟรายไหม ให้ลาตี้ไปซื้อให้ไหม เอาลูกชิ้นหรือเฟรนช์ฟราย เอาอะไรคะ ฮะ ลูกชิ้นหรือเฟรนช์ฟราย เอาไก่ทอดไหม ฮะ ไก่ทอดไปซื้อได้ไหม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ